สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่อ่อนข้ออีกต่อไป ณัฐวุฒิ บก.ลายจุด นัดชุมนุมใหญ่ #ม็อบ5กันยา หลังสภายังไว้วางใจประยุทธ์ หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยใช้เวลาตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม ถึง 3 กันยายนที่ผ่านมาโดยวันนี้ 4 กันยายน 2564 ได้มีการลงมติลงคะแนน โดยเริ่มที่พลเอกประยุทธ์ มีสสร่วมแสดงตนเป็นองค์ประชุม 472 คน ผลปรากฏว่า 1. พลเอกประยุทธ์ ได้รับคะแนนไว้วางใจด้วยคะแนน 264 ต่อ 208 งดออกเสียง 3 2. นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้รับคะแนนไว้วางใจด้วยคะแนน 269 ต่อ 196 งดออกเสียง 11 3. นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้รับคะแนนไว้วางใจด้วยคะแนน 263 ต่อ 201 งดออกเสียง 10 ไม่ลงคะแนน 1 4. นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้รับคะแนนไว้วางใจด้วยคะแนน 269 ต่อ 195 งดออกเสียง 10 ไม่ลงคะแนน 1 5. นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้รับคะแนนไว้วางใจด้วยคะแนน 270 ต่อ 199 งดออกเสียง 8 ไม่ลงคะแนน 1 และ 6 นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้รับคะแนนไว้วางใจด้วยคะแนน 267 ต่อ 202 งดออกเสียง 9 ทำให้ทั้ง 6 คนได้รับคะแนนไว้วางใจให้ทำหน้าที่ต่อไป ล่าสุดนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์ อหต.ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กภายหลังจากทราบผลการโหวตลงคะแนนอภิปรายไม่ไว้วางใจ ระบุว่าประยุทธ์ยังอยู่เราก็ยังไล่ 5 กันยายน แยกอโศก 4 โมงเย็น สู้ด้วยกัน ไล่ด้วยกัน #ไล่ประยุทธ์ด้านนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าถ้าสสพวกนั้นไว้วางใจประยุทธ์ประชาชนก็ไม่สามารถไว้วางใจทั้งประยุทธ์และสสที่ลงคะแนนเช่นนั้นได้พรรคร่วมรัฐบาลยกระดับตนเองเป็นศัตรูกับประชาชนผมคิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องอ่อนข้อให้อีกต่อไป เมื่อคิดว่าเสียงในสภาที่เป็นเสียงที่เมื่อเขาได้รับแล้วเอาไปทำอะไรก็ได้และไร้สามัญสำนึกในการรับใช้ประชาชนคนเหล่านี้ตาบอดหูหนวกทางการเมืองแน่นอนว่ากติกาในสภาว่ากันตามเสียงคนที่ยกมือแต่ประชาชนที่อยู่นอกสภาก็มีเสียงของตนเองและจะยกมือขึ้นเพื่อประกาศถึงจุดยืนของคนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยและการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อเวลาใดประชาชนจะสาปแช่งให้พรรคการเมืองและสสเหล่านี้ฉิบหายไปจากการเมืองไทย โควิดแค่โรคระบาดแต่ประยุทธ์และพรรคร่วมคือโรคอุบาท 5 กันยายน 4 โมงเย็น BTS อโศกที่รัฐสภาพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ภายหลังสภาลงมติไว้วางใจด้วยคะแนนเสียง 264 คะแนนว่าพอใจกับผลคะแนนจากนี้ก็จะทำงานต่อไป เมื่อถามถึงผลคะแนนที่ออกมาเป็นรองบ๊วยพลเอกประยุทธ์ย้อนถามว่าบ๊วยเหรอจากนั้นนักข่าวก็ระบุว่ารองบ๊วยแต่นายกไม่ได้ตอบกลับแต่อย่างใด เมื่อถามว่าจากนี้จะปรับตัวเข้าหาสสมากขึ้นหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าจะให้ทำอย่างไรตนก็จะพบปะพวกเขาหน่อยโดยต้องเริ่มจากเป็นครั้งคราวซึ่งเขาก็อยากพบเราเท่านั้นทั้งนี้ในเรื่องผลประโยชน์อะไรตนไม่เคยทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้เขาอยู่แล้ว เมื่อถามว่าจะมีการจัดกิจกรรมพบปะสสประจำเดือนหรือประจำสัปดาห์หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ต้องดูก่อนว่าจะพบปะกันได้หรือไม่อย่างไรเพราะตนไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเมื่อถามว่าที่ได้คะแนนน้อยจะต้องมีการพูดคุยกันหลังจากนี้หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าผมไม่ได้สนใจจะมากจะน้อยแล้วมันผ่านไหมเล่าถ้าผ่านก็จบแล้ว ถามว่ามีการพูดคุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหลังการลงมติหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าคุยกันทุกวันทุกคืนอยู่แล้วเมื่อกี้ก็นั่งคุยที่โต๊ะคุยเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจ และได้มีการพูดคุยกับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้คะแนนมากที่สุดหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าได้เจอกันและได้แสดงความยินดีไปแล้วซึ่งเป็นเรื่องของภายในพรรคเป็นเรื่องหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วทั้งนี้ตนพบปะได้ทุกคนถ้าใครอยากมาพบแต่เขาจะกล้าหรือไม่ซึ่งก็ต้องหาเวลามาพูดคุยในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชน ถามว่าสบายใจแล้วหรือไม่ประยุทธ์กล่าวว่าจ้าจ้าเมื่อถามว่าไม่ได้น้อยใจใช่หรือไม่ที่มีคะแนนรองบ๊วยพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าตนไม่ใช่คนใจน้อยกติกาเขาว่าอย่างไรก็ว่าไปตามนั้นเมื่อถามว่านายกได้คะแนนไม่ไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่งน้อยใจหรือไม่นายกหันกลับมาชูกำปั้นมือขวาพร้อมตอบว่านายกใจเท่านี้ผู้สื่อข่าวถามกลับว่ากลับบ้านไปทำอะไรวันนี้พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าอยู่กับครอบครัว เมื่อถามว่านายกไม่เสียกำลังใจใช่ไหมที่คะแนนโหวตเท่านี้ นายกไม่ตอบคำถาม พร้อมกับก้าวขึ้นรถ จากนั้นนายกได้ลดกระจกลง พร้อมชูกำปั้นมือขวาออกมา พร้อมระบุว่าหัวใจผมเท่ากำปั้น ซึ่งกำปั้นนายกมันใหญ่ ฉะนั้นหัวใจนายกมันใหญ่อยู่แล้ว พร้อมกับทุบไปที่หน้าอกข้างซ้าย2ครั้ง แล้วกล่าวว่ากำปั้นนายกมันใหญ่อยู่แล้ว ฉะนั้นหัวใจนายกมันใหญ่อยู่แล้ว กำลังใจก็ดี เมื่อถามว่ายังเข้มแข็งใช่หรือไม่ นายกไม่ตอบ เพียงแค่ชูกำปั้น แสดงความเข้มแข็งให้กับผู้สื่อข่าว ก่อนเดินทางออกจากรัฐสภา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ